โอ้โห อยู่ดีๆ ดีไซเนอร์เวียดนามก็ออกมาแฉยับเลยนะครับป้าไอรายการ Miss Planet International เนี่ยไปขอยืมชุดจากเขาประมาณ เจ็ดสิบ ชุดนะครับ เพื่อที่จะเอามาให้สาวงามทั้งรายการนั้นได้ใส่ในงานประกวด เพียงแต่หลังจากจบงานเนี่ยกลับไม่มีการคืนชุดมาแต่อย่างใด แถมมีการตอบกลับมาว่าชุดที่ให้ยืมมาเนี่ยมันมีแต่ชุดห่วยๆ สามารถหาซื้อได้ง่ายๆใน Lazada และตอนนี้ก็ให้สาวงามนั้นเอากลับบ้านกันไปหมดแล้ว อ้าวทำไมทำอย่างนั้นล่ะ แบบนี้มันชักดาบชัดๆ ก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของดาหัวงอกคนนี้ คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งที โดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังร้อนฉ่าในโลกโซเชียลของคนเวียดนามเขาอยู่เลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าร้อนฉ่าในโลกโซเชียลของคนเวียดนามเนี่ยเพราะคนเขมรเนี่ยเงียบกริบกันเป็นเป่าสากเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันสักเท่าไหร่ สงสัยจะอายนะครับ คือต้นเรื่องเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าย้อนกลับไปประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา มันมีรายการประกวดในกัมพูชาที่ชื่อว่า Miss Planet International ซึ่งงานนั้นเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าเป็นงานประกวดที่ค่อนข้างจะแปลกประหลาด เป็นงานที่ดูเหมือนกับทำขึ้นลวกๆเพื่อที่จะหลอกเอาเงินของสปอนเซอร์ยังไงก็ไม่รู้ เนื่องจากเป็นการจัดงานที่ไม่มีความพร้อมอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียง เวทงเวที รวมถึงตัวสาวงามเนี่ยก็มีแต่คนแปลกๆเข้ามานะครับ อันนี้คือน้ำไม่ได้บูลลี่นะ แต่ทุกคนก็น่าจะคิดเหมือนๆกัน อย่างไรก็ตามนะครับ สุดท้ายงานมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี และสาวงามที่ได้มงกุฎอันดับหนึ่งไปเนี่ยก็มีสองคนนะครับ ทุกคนฟังไม่ผิด คือผู้ชนะรายการนี้เนี่ยมันมีสองคนจริงๆ คือตัวแทนของอินโดนีเซีย และก็ตัวแทนของ ยู เอ อี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั่นเอง ส่วนน้องดินสอสีตัวแทนของประเทศไทยทำได้เพียงแค่ที่สี่เท่านั้น หรือถ้านับเป็นอันดับก็เป็นอันดับสามนะครับ ก็งงๆเหมือนกันว่า พวกมะลึงจะให้ที่หนึ่ง สองคนกันทำไมวะ รายการนี้โคตรจะงง อย่างไรก็ตามนะครับ ตอนแรกคิดว่ารายการนี้มันจะจบลงไปแล้ว แต่ทว่าล่าสุดมันดันมีดราม่าเกิดขึ้นเมื่อสองวันที่ผ่านมา โดยได้มีการออกมาโพสต์จากดีไซเนอร์ซึ่งเป็นเจ้าของห้องเสื้อในเวียดนามคนหนึ่ง ซึ่งนะก็อ่านชื่อแกไม่ออกนะ โดยแกเนี่ยออกมาโพสต์หลังการประกวด Miss Planet International ในครั้งนี้ว่า ตอนแรกรายการนี้เนี่ยได้มีการติดต่อเข้ามาขอยืมชุด เพื่อที่จะเอาไปให้สาวงามทั้งรายการใส่ไปในการประกวดกันนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็มีการขอร้องอ้อนวอนต่างๆนานาว่าช่วยทำชุดให้หน่อย เพราะไม่สามารถที่จะหาชุดได้ทัน มันขาดชุดอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ชุด ซึ่งทางห้องเสื้อของเวียดนามก็เลยโอเคยินดีที่จะทำให้นะครับ ก็คือเกณฑ์คนทั้งหมดในบริษัทรวมถึงเกณฑ์ partner ของห้องเสื้อแห่งนี้มาช่วยกันทำชุด สุดท้ายก็เสร็จสมบูรณ์ครบทั้ง เจ็ดสิบ ชุด แล้วก็ส่งให้สาวงามทั้งรายการ International เนี่ยเอาไปประกวดใส่เดินกัน แต่ประเด็นคือหลังจากจบงานนี้นะครับดันไม่มีการส่งเสื้อคืนแล้วก็เงียบเชียบไปดื้อๆซะอย่างนั้น พอส่งข้อความไปทวงถามดันได้คำตอบมาจากเจ้าของรายการ Miss Planet นะครับว่าจะไม่ขอคืนชุดเพราะชุดที่ให้มาเนี่ยมันมีแต่ชุดห่วยๆสามารถหาซื้อได้ในแอปพลิเคชัน Lazada หรือว่า Alibaba ในราคาเพียงแค่หกดอลลาร์เท่านั้นซึ่งหกดอลลาร์เนี่ยถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสองร้อยบาทนะครับแล้วตอนนี้ชุดทั้งหมดเนี่ยทางทีมงานก็ให้สาวงามทุกคนเนี่ยเก็บกระเป๋าใส่แล้วก็บินกลับบ้านกันไปหมดแล้วจะไปทวงคืนให้ยังไงแล้วถ้าหากอยากได้เงินคืนก็จะจ่ายให้ในราคาชุดละหกดอลลาร์ตามที่หาซื้อได้ในแอปพลิเคชัน Lazada นั่นแหละจะไม่ขอจ่ายมากกว่านี้อีกต่อไปแล้วซึ่งนี่แหละมันก็เลยทำให้ดีไซเนอร์ของเวียดนามนั้นทนไม่ได้ถึงกับหัวร้อนฉ่าเลยนะครับได้มีการเอาเรื่องนี้มาแฉใน Facebook ของตัวเองว่าเขาจะขอให้เวลาสองวันไม่งั้นจะยื่นฟ้องอย่างเป็นทางการและจะแจ้งความ จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวเพียงแต่ประเด็นนะครับสุดท้ายณปัจจุบันนี้ดีไซเนอร์คนนี้ก็ออกมาแจ้งว่าเขาโดนบล็อกจากผู้จัดรายการ Miss Planet International ไปเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เท่ากับว่าจงใจที่จะบิดหรือจงใจที่จะชักดาบชัวร์ๆนั่นหมายความว่าหลังจากนี้เขาก็คงต้องดำเนินการทางกฎหมายกับรายการ Miss Planet International แบบจัดหนักจัดเต็มจะไม่มีการออกมาไว้หน้าใครแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามสุดท้ายหลังจากที่มีการโพสต์ออกมาจากดีไซเนอร์เวียดนามคนนี้ก็มีทั้งสื่อเวียดนามรวมถึงสื่อเขมรได้ทำข่าวนี้ออกมาเหมือนๆกันนะครับแต่สิ่งที่มันไม่เหมือนกันก็คือสื่อของเวียดนามเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะเต็มไปหมดแต่สื่อของกัมพูชานี่กลับเงียบกันกริบไม่มีใครออกมาคอมเมนต์สักคนเลยนะครับนะก็งงๆเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นเพราะปกติคนเขมรเขาจะเป็นคนที่ชอบคอมเมนต์กันเก่งมากๆแต่เรื่องนี้นี่คือเงียบกริบกันทั้งประเทศนะเนี่ยก็อุตส่าห์รอคอมเมนต์ของคนเขมรมาหลายวันก็ไม่มีการเข้ามาคอมเมนต์สักทีนะครับวันนี้ก็เลยเอาคอมเมนต์ของคนเวียดนามกันไปฟังก่อนกันละกันนะจ๊ะว่าคนเวียดนามเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ไปฟังคอมเมนต์กันได้เลยคอมเมนต์แรกก็บอกว่าโอ้พระเจ้านี่เป็นการกระทำที่แย่มากๆคุณไม่น่าจะไปใจดีกับเขาแต่แรกสุดท้ายก็เป็นแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าคุณจะกล้าส่งชุดไปให้กับรายการ Miss Planet นี้มันเป็นงานประกวดที่งี่เง่ามากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอ่านแล้วรู้สึกตกใจมากๆทุกวันนี้มีการแข่งขันระดับนานาชาติมากมายและบางรายการก็พยายามหลอกผู้คนเข้ามาเป็นสปอนเซอร์รวมถึงห้องเสื้อของเวียดนามเราด้วยหลังจากนี้เราควรที่จะปฏิเสธไม่ให้การสนับสนุนรายการใดๆก็ตามที่ดูไม่มีมาตรฐานไม่ใช่ว่าเห็นการประกวดทุกงานเราจะต้องยินดีที่จะช่วยเหลือเพราะบางครั้งคุณไม่รู้หรอกว่ามันเป็นงานประกวดที่เอาไว้หลอกเงินสปอนเซอร์หรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราต้องพยายามประจานข่าวนี้ให้ชาวโลกได้ทราบว่ารายการ Miss Planet International นี้เป็นรายการปาหีเอาไว้หลอกลวงประชาชนเพื่อที่ครั้งหน้าจะได้ไม่มีใครถูกหลอกให้มาลงทุนกับรายการนี้อีกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่น่าเชื่อว่ายังมีคนกล้าเข้าไปลงทุนกับรายการนี้อยู่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนโดนหลอกมาไม่รู้จากกี่คนต่อกี่คน นี่ไปอยู่ที่ไหนกันมาไม่รู้ข่าวสารบ้างเลยเหรอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารายการ Miss Planet นั้นบล็อก ไอ พี ของคนเวียดนาม เพื่อที่ไม่ให้เรานั้นเข้าไปแสดงความคิดเห็นบนหน้าเพจของพวกเขาได้ ยังไงเราต้องพยายามกระจายข่าวนี้ให้ทั่วโลกได้ทราบว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เพื่อในปีหน้าจะได้ไม่มีผู้สนับสนุนคนใดกล้าสนับสนุนรายการนี้อีก ช่างเป็นการกระทำที่ไร้ยางอาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้เขาบล็อกคนเวียดนามเป็นที่เรียบร้อย ฉันพยายามจะเข้าไปคอมเมนต์แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นการดูถูกชุดของดีไซเนอร์คนนี้มากๆ มาบอกว่าชุดราคาเพียงแค่หกดอลลาร์ แล้วทำไมก่อนหน้านี้ถึงต้องมาอ้อนวอนขอให้ทำด้วยล่ะ ทำไมไม่สั่งชุดจาก Lazada เข้ามา ถ้าชุดมันราคาถูกขนาดนั้น ทำแบบนี้มันคือจงใจบิดชัดๆ เราต้องกระจายข่าวให้ทั่วโลกได้ทราบถึงพฤติกรรมที่น่ารังเกียจแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราต้องช่วยกันกระจายข่าวนี้ไปให้ถึงประเทศไทย เพราะประเทศไทยพวกเขากำลังมีปัญหากับกัมพูชาอยู่ มั่นใจได้เลยว่าพวกเขาจะช่วยกระจายข่าวนี้ให้มันเป็นเรื่องดังขึ้นมา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการกระทำของเจ้าของรายการ Miss Planet ในครั้งนี้ มันไม่ต่างอะไรกับการเป็นหัวขโมย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าน่าสงสารมากๆ อุตส่าห์ช่วยเหลือเต็มความสามารถแต่สุดท้ายก็โดนตอบกลับมาด้วยพฤติกรรมแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นความผิดพลาดร้ายแรงมากๆ ที่คุณดันเข้าไปช่วยเหลือรายการ Miss Planet ในครั้งนี้ มันเป็นงานประกวดที่ต่ำกว่ามาตรฐานและไม่น่าเชื่อว่าจะมีสาวงามเข้าไปประกวด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันสนับสนุนให้คุณนั้นฟ้องเรียกค่าเสียหาย เอาให้เต็มที่กันไปเลย ก็เอาคอมเมนต์ของคนเวียดนามไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับ สรุปง่ายๆคือคนเวียดนามแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเดือดร้อนแทนดีไซเนอร์คนที่ให้ชุดกับรายการ Miss Planet International กันทั้งนั้น ซึ่งมันก็สมควรจะเดือดร้อนนะครับ เพราะอยู่ดีๆดันมาดูถูกชุดของเขาว่าราคามันแค่หกดอลลาร์ แล้วทำไมพวกมะลึงไม่ไปสั่งจาก Lazada มาตั้งแต่ต้น พวกมะลึงจะมาขอร้องให้เขาทำชุดมาให้ทำใหม่ แล้วเวลาทำชุดเสร็จก็ดันบิดเขาอีกต่างหาก นี่เลยนะเขาถึงได้เตือนกันนักกันหนาว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ยอย่าไปร่วมธุรกิจธุรกรรมกับคนพวกนี้ จริงๆคนเวียดนามเขาก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมดีไซเนอร์เวียดนามคนนี้ ถึงได้หลงเชื่อส่งชุดไปให้รายการนี้ยืม ก็ประมาณนี้ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนในช่องคอมเมนต์ให้นาทราบด้วยกันละกันนะจ๊ะ สำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลย สวัสดีและสวีดัสครับ